ปาดปาดปาด บรรยากาศในมื้อนี้ดีคัก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาสองสามมื้อละเด้ แต่ว่าบ่ตกก็สิมีรินปอยๆ อยู่ดอกจ้า พอให้เฮารำคาญนี่แหละ หูย เบิ่งติล่ะหมู่เจ้าเบิ่ง บรรยากาศก็ดีดี ข้อยก็พาหมู่เจ้าชมฮั้วชมสวนคุณย่านี่ล่ะ ผักหญ้าลาวก็หลายหลาย ลาวปลูกไว้กินหลายเนาะจ้า แต่ก็บ่ได้กินพอปานใดดอกจ้า ก็ปลูกไว้ ผู้ใดอยากมาเอาก็มาเอา ลาวปลูกว่ามันบ่ได้ซื้อเขานั่นตั๋วมันดี จักแนวกินแนวอยากอิหยังก็หลายหลาย บ่ต้องได้ซื้อเลยละ มื้อนี้บรรยากาศก็เป็นลมสีโวยๆ ทรงสีหนาวๆ โอ้ย หนาวคักอีหลีเด้ คือจั่งสิเป็นเข้าหน้าหนาวนี่ล่ะ บักฮอกบักฮุ่งลาวตอนนี้ก็กำลังดกเลยจ้า ต้นน้อยๆ แน่ๆ นี่ก็หน่วยหลายหลาย มาเด้อ มาเด้อ มาเอามาต้มกัน โอ้ มาเอามาต้มว่าซั่น ไปเอามาตำบักหุ่งกัน ส่วนอีพ่อบอกก็สิปอกอันนี้จ้า หน่อไม้ที่เอามาแต่เถียงนั่นล่ะเนาะ เลยถามเพิ่นไปว่าสิเฮ็ดเมนูอิหยังล่ะ เพิ่นว่าบ่รู้ล่ะว่าเฮ็ดเมนูอิหยัง ต้มไว้ซะก่อน โอ้ย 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 ส่วนคุณย่าจ้า นี่บ่อยู่ซื่อๆ จ้า มันคัก หลังจากลาเวียกลางานในสวนแล้วเพิ่นก็พุ้นแหละ เกือไก่จ้า คนน้อยก็อยากไปเกือไก่นำย่าเด้ แต่ก็ย้านอยู่เด้ ย่างไปย่างมาทั้งสิย่างทั้งสิล้มพุ้นล่ะ อยากไปหาย่านำ หลังจากนั้นก็ได้ต้มหน่อไม้ไว้เนาะจ้า เมนูวันนี้หยังว่าติ ว่ามีปลาดุกอยู่ได้หั่นไว้ในตู้เย็น เอามาเฮ็ดกินติล่ะ อีพ่อก็เลยว่า โอ้ เฮ็ดเมนูง่ายๆ นี่ล่ะ มันค่ำแล้ว ก็เลยว่าสิจัดเมนูทอดปลานี่ล่ะจ้า ทอดปลาดุกกินกับแจ่วซื่อๆ เนาะจ้า ก่อนอื่นเลยเฮาก็สิมาหมักปลาจ้า บ่มีหยังมากมายดอก เครื่องเฮาก็จะมีผงนัว รสดี แล้วก็เกลือจักนิดจักหน่อยเนาะจ้า แล้วก็ใส่กันลงไปเลยจ้า เครื่องปรุงที่เฮาอยากใส่ ผู้ใดอยากเติมอิหยังก็เติมได้เนาะ แต่อันนี้ก็จะเฮ็ดแบบง่ายๆ ล่ะจ้า แบบเร่งรีบไปเลย <laughs> แล้วเฮาก็จะคนคุเลคลุกเคล้าให้เข้ากัน กรมอนามัยบ่ต้องเข้าเด้อจ้า อีพ่อเพิ่นล้างมือแล้วแล้วเนาะจ้า แบบนี้แหละมันจั่งแซ่บ มันจั่งเข้าเครื่องกัน หลังจากนั้นอีแม่ก็สิได้ตั้งกระทะ แล้วก็เอาปลาล่ะจ้า ลงไปทอดเลยจ้า อุ้ย ส่ำนี้ก็แบบหอมห่วยๆ แต่เสียดายเนาะ บ่ได้เก็บบักฮอกบักหุ่งมาตำนี่ บ่ซั้น โอ้ย เข้ากันคักล่ะ แต่สิไปเก็บตอนนี้มันก็มืดล่ะ ก็เลยบ่ว่าบ่เอาดอก โอ้ย กินง่ายๆ นี่ล่ะจ้า แต่สิตำแต่บักหุ่งหลายก็ย้านหมู่เจ้านั่นแหละเบื่อนำ หลังจากนั้นปลาเฮาก็เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยละจ้า ทอดเหลืองอุยหุยเลย มา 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 มากินข้าวนำกัน มื้อนี้กับข้าวกับปลาก็ทอดปลากับแจ่วนี่แหละจ้า เมนูง่ายๆ เมนูบ้านๆ เนาะ มาจ้า มากินข้าว ส่วนคนน้อยจ้าก็ออกมา บัดนี้ก็มากวนตัว บัดนี้ก็หิวข้าวนำคือกันจ้า กินข้าวเหนียวไปเลยจ้า ข้าวเหนียวกับไอ้ทอดปลาเนาะ เพิ่นก็มักอยู่แล้วล่ะปลานั่น โว้ย ลุยเลยจ้า ขนาดอาบน้ำแล้วเด้ บ่แม่นสิได้อาบน้ำใหม่พุ้นบ่ กินข้าวก็กินข้าวเบิดคำ คำบักใหญ่หนึ่ง <laughs> แต่อยากหัวคนน้อยบ้ำเข้าไป โอ้ย แซ่บหลายเพิ่นว่าพุ้นละ นี่ล่ะจ้า กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แบมแบมจ้า กินอิหยังก็ได้ พ่อกับแม่กินหยังลูกก็กินอันนั้นเนาะจ้า ย่าก็ออกมานั่งให้กำลังใจหลานกินข้าวบัดนี้ โอ้ย หลานทั้งกินทั้งเล่นพุ้นละ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วว่าสิเมือ อีแม่สมก็โทรมาพอดีจ้า โทรมาว่าให้มาเอาเห็ดเด้อกับหน่อไม้ ก็เลยมาแวะจักคราวเนาะจ้า เอาไปแช่ตู้เย็นไว้กินจ้า เห็ดก็จะมีเห็ดรวมนั่นล่ะ ลาวว่าเห็ดอิหยังแหน่ เห็ดไข่กับเห็ดอิหยังนี่ล่ะจ้า อีแม่ก็จำบ่ได้